สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 งามกายงามใจเรื่อง มารยาทในการรับประทานอาหารนะครับ ครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ เรามาดูความสำคัญของมารยาทในการรับประทานอาหารก่อนนะครับ มารยาทในการรับประทานอาหารนะครับ ถือว่าเป็นมารยาทสังคมที่ทุกคนต้องปฏิบัติตามนะครับ ให้ถูกต้องเหมาะสม เพื่อการมีสุขภาพอนามัยที่ดีนะครับ เป็นที่ชื่นชม ไม่เป็นที่น่ารังเกียจของสังคมนะครับ เมื่อเราทราบถึงความสำคัญของมารยาทในการรับประทานอาหารนะครับ ต่อไปเรามาดูว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ในการรับประทานอาหารนะครับ ภาพนี้นะครับเป็นภาพอุปกรณ์การรับประทานอาหารนะครับ ภาพซ้ายมือภาพอะไรครับภาพช้อนส้อมนะครับ ขวามือก็จะเป็นภาพตะเกียบนะครับ อุปกรณ์ทั้งสองชนิดนี้ใช้ทำอะไรครับ นักเรียนใช้ในการตักอาหารนะครับ ตักอาหารเข้าปากนะครับ รับประทาน ภาพอุปกรณ์ในการรับอาหารชิ้นต่อไปนะครับ เป็นภาพมีดนะครับ ใช้คู่กับส้อมนะครับ ส่วนมากจะใช้ในการหั่นชิ้นเนื้อนะครับ สเต็กนะครับ หั่นชิ้นเนื้อสัตว์ชิ้นใหญ่ๆ ภาพอุปกรณ์ในการรับประทานอาหารชิ้นต่อไปนะครับ เป็นภาพใช่ครับ ภาพถ้วยชาม ถ้าเราไม่มีถ้วยชามแล้วก็ไม่มีภาชนะรองรับอาหารนะครับ ครับภาพต่อไปอุปกรณ์การรับประทานอาหารชิ้นต่อไปนะครับ เป็นภาพแก้วถ้วย ใช้สำหรับทำอะไรครับใช้สำหรับรินน้ำนะครับ ใส่เข้าไปในภาชนะชิ้นแก้ว เครื่องดื่มชิ้นต่างๆนะครับ อาจจะเป็นกาแฟของคุณพ่อนะครับต้องใส่ในถ้วยกาแฟนะครับ ภาพต่อไปนะครับภาพอุปกรณ์ชิ้นต่อไป เป็นภาพผ้าเช็ดปากนะครับ ใช้สำหรับเช็ดปากนะครับเช็ดปากขนาดนักเรียนรับประทานอาหารอาจจะมีการหกเลอะเทอะของอาหารนะครับ เช็ดปากเช็ดแก้มเช็ดอะไรที่เลอะเทอะนะครับ เมื่อนักเรียน รู้จักอุปกรณ์ในการรับประทานอาหารแล้วครับ ต่อไปมาดู ภาพการรับประทานอาหารในลักษณะที่ต่างๆกันนะครับ อย่างภาพแรกเป็นภาพการล้อมวงทานข้าวกันนะครับ สำรับนั่งพื้น เราจะเห็นกันส่วนมากจะ ชนบทนะครับ ในเมือง ไม่ค่อยจะมีนะครับ นั่งพื้นรับประทานอาหารล้อมวงกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน ปู่ย่าตายายพ่อแม่ พี่น้องแล้วก็ตัวเรานะครับ รับประทานกันไปคุยกันไปนะครับ ภาพต่อไปก็เป็นการรับประทานอาหารของ ทางด้านเอเชียตะวันออกนะครับ ของชาวญี่ปุ่นชาวจีน อุปกรณ์ที่เขาจะใช้กันก็คือ ตะเกียบนะครับ ตะเกียบเป็น อุปกรณ์หลักในการรับประทานอาหาร นะครับ ไม่ค่อยใช้ช้อนกันนะครับ ใช้ตะเกียบ ภาพข้างล่างสภาพข้างล่างเป็นภาพ สมมติเราจะเจอตามงาน กินเลี้ยงงานสังสรรค์นะครับ เป็นภาพ อาหารบุฟเฟ่นะครับ ส่วนมากจะไม่ค่อยมีโต๊ะนะครับ แล้วก็รับประทานก็ มีอาหารไว้ส่วนกลางก็ใครอยากทานอะไรก็ไปตักใส่ชามรับประทาน นักเรียนอย่าตักเยอะเกินไปนะครับ เป็นมารยาทที่ไม่น่ารักเลยนะครับ เมื่อเราทราบถึงการรับประทานอาหารในลักษณะต่างๆแล้วนะครับ ต่อไปเรามาดูมารยาทในการรับประทานอาหาร เมื่อเราต้องรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่นนะครับ ควรปฏิบัติมารยาทดังนี้ 1. ก่อนรับประทานอาหารต้องล้างมือให้สะอาด 2. นั่งตัวตรงเรียบร้อย ไม่ควรนั่ง เท้าศอกนะครับ มาดูไม่น่ารักนะครับ ถ้านั่งกับพื้นควรนั่งพับเพียบเรียบร้อย และตั้งตัวตรงไม่เท้าแขน 3. ใช้อุปกรณ์ในการรับประทานอาหารที่เป็นส่วนของตน ถือช้อนด้วยมือขวา และส้อมด้วยมือซ้ายนะครับ ในขณะรับประทานอาหาร ยกเว้นนะครับ ยกเว้นคนที่ถนัดซ้ายมือนะครับ อาจจะสลับอุปกรณ์กันได้นะครับ 4. ใช้ช้อนกลางตักอาหาร ไม่ใช้ช้อนของตนเองนะครับ ตักอาหารส่วนกลาง และก็ไม่รีบตักอาหารของตนเองนะครับ 5. ควรให้ผู้ใหญ่เริ่มรับประทานก่อน เราจึงรับประทานได้นะครับ 6. ควรรับประทานอาหารอย่างระมัดระวัง ตักอาหารพอดีคำ ไม่ควรเปิดปากขณะเคี้ยว ไม่เคี้ยวเสียงดัง ไม่ทำเลอะเทอะ ไม่รับประทานอย่างมุมมามครับ 7. ไม่ใช้มือหยิบอาหารที่ผู้อื่นรับประทานหรืออาหารที่เป็นส่วนกลาง หากตักอาหารไม่ถึง ไม่ควรยืนหรือเอื้อมตัว มือตักนะครับ ควรขอร้องให้ผู้อื่นตักให้ 8. การซดน้ำซุปหรือน้ำแกงให้ซดจากข้างช้อน อย่าให้มีเสียงดัง 9. เมื่อรับประทานอาหารอิ่มแล้วรวบช้อนส้อมเข้าหากันครับ นักเรียนเรียนเนื้อหาจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมทบทวนนะครับ แล้วก็ฝึกปฏิบัติมารยาทในการรับประทานอาหารที่ดีนะครับ คุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะครับ ในหนังสือชุดกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาเพิ่มเติมนะครับ หน้าที่พลเมือง หน้าที่ 13ถึง16 นะครับ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่คุณครูมอบหมายให้นะครับ แล้วเราพบกันวันเปิดเทอมนะครับ ขอบคุณครับ